โอ้มันยัง ทันบ่โอ้ปลาขาวใหญ่ นี่เดียว
ได้หลายอยู่ สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดียามเช้าครับ บรรยากาศยามเช้า พาพี่น้องออกหาอยู่หากินอีกแล้ววันนี้
พาพี่น้องออกมา หาปลาจ้าเมื่อวานบอกเคนมาเบิ่งร่องน้ำนี่ น้ำมันยังไหลอยู่ว่ามอสิมา ลากแง่งลากดางไว้นะแต่น้ำมันยังไหลอยู่แต่โตกันนี่ค่ะน้ำแห้งแล้วจ้ะบอกเคนก็เลยว่าชวนสติ๊กมา วิทปลาหรือสะปลา ปลาน้ำข่อนน้องบอกเคนเนาะ
แม่น ที่มีอยู่บ่ รุ่นเบิ่งพี่น้องแต่ฝั่งนี้หลายหลาย
อยู่ เท่าที่เราเคยมาใส่เบ็ดหวานแหตรงนี้ค่ะสิปลาดุกนากับปลาหมอหรือปลาเข็งจ้ะสีหลายเนาะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็หอยเชอรี่ เคยมาลากดางลากแง่งค่ะ โอ้ กิ่งไม้เต็มเลย บอกเคนสีบิดไปทางพุ่นได้เนาะ ให้บอกเคนเตรียมตัวก่อนจ้ะเดี๋ยวเรามา ลุ้นน้ำกันว่าจะมีปลาอย่างแน่ ตอนนี้เรามาอีก อยู่ฝั่งนี้แล้วจ้ะเพราะว่าเราต้อง วิทน้ำมาฝั่งนี้ ลงมาจากพี่ <laughs> สไลเดอร์ลงมาเลยพวก มีแต่ร่องรอยหนูหากินหอยเชอรี่ มันควัดๆแบบนี้
ยังหลายอยู่
น้ำยังลึกบอกพอคิด หัวเข่า
น่าประมาณนั้นแหละ
ได้เดี๋ยวค่อย
เราค่อยป้านขึ้นเนาะ
จ้า วิดเลย เดี๋ยวน้ำใกล้แห้งเดี๋ยวสติ๊กถือสวิงให้อุปกรณ์มีแค่นี้บอกเคนว่ะพอมันมีรอยป้านอยู่แล้ว ของปีที่แล้ว จักผู้ใดมาวิท สู้ เมื่อยกับบอกเด้อเปลี่ยนกัน ปลาน้ำข่อน คลิปแรกของปี มาลุ้นกัน น้ำเริ่มสิแห้งหลายที่แล้วจ้ะเพราะว่าฝนแรงมา โอ้นานเลยนะบอกเคนเนาะ ล่าสุดก็มีตกอยู่แต่ว่ามันก็ ตกบ่แห้ง อ่ะ เดี๋ยวหาบ่าวเคนวิดไปเรื่อยๆ ใกล้แห้งก่อนจ้ะ เดี๋ยวค่อยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ตอนนี้น้ำลดลงได้ครึ่งนึงแล้วจ้ะ แต่เราต้องป้านฝั่งนั้นไว้ก่อน เพราะเอามาฝั่งเดียวสงสัยสิรับบ่เบิดจ้ะ นี่ บ่าวเคนก็ป้านขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ ระดับความสูงขึ้นเรื่อยๆ จ้ะ ป้านคันดิน โอ้ น้ำมันทำท่าจะล้นลงมาแล้วจ้ะ ขนาดป้านสูงๆ เลย นี่ เหลืออีกน้อยนึง เหลืออีกน้อยนึง ครึ่งทางแล้ว แต่ปลายังบ่เห็นเลยตอนนี้ <laughs> น่าจะไปอยู่ทางบ่าวเคนพู้นแหละ แต่ก็มีหอยนำจ้ะ สิเก็บหอยเชอรี่ เดี๋ยวสาวติ๊กก็สวิตช์ไปตอนบ่าวเคนป้าน สาวติ๊กวิดเด้อ นี่เด้อ ซอยกันจ้ะพี่น้อง เดี๋ยววิดต่อให้แห้งก่อน เผื่อมีปลา พี่น้องจ๊ะ ตัดสินใจเลย น่าจะบ่แห้ง มันซึมมาแต่ฝั่งพุ้นจ้ะ ก็เลยว่า เอ้า สอนเอานี่แหละ ได้เท่าใดก็เอา นี่ ซิว เอาโลดบ่าวเคน ค่อยไปเลือกอยู่เฮือนก็ได้จ้ะ นี่ดิ แต่ซิวกับ เนี่ย สาวเพียวจักหน่อย ใส่ถังเลย ซิวหัวลอยหัวเต็มเลยผู้ จนดำ มีบ่ ปลาซิวมันลอยหัวอยู่ ดี ใส่ถังเลย เจ็บแอวบ่ เปลี่ยนก็ได้เด้อ บ่เอาถังไปใกล้ๆ เอาสาวเขี่ยก่อนซะเลย มันแดะมุมนะ ติ๊กเอาถังไปหาบ่าวเคนก่อน โอ้ย หอยเชอรี่เต็มเลย โอเค เก็บหอยเชอรี่หน่อยเด้อจ้า กำลังสิเข้าไง สีทองเลยนี่แถวนี้ นี่นี่นี่บ่าวเคน สีทองเลย
ขี้ออก
<laughs> ขี้เหยื่อหลายกว่า หอย จักหน่อย ค่อยเมือเลือกอยู่เฮือนต่อจ้ะ ทั้งซิวทั้งหอย แต่ตอนนั้นน่ะมันขึ้นน้ำคือจั่งมีปลาใหญ่นำ พวกปลาเข็งปลาหยังไปนี่ ยังบ่เจอ ปลาหอยพุ้น
มันเข้าลงต้มไปหมดแล้วแหละ ไปอยู่ทางหลังมันแหละ ปลาซิว
<laughs> เอากองไว้ก่อนก็ได้บ่าวเคน หอย กองไว้พุ้น สิเมือเฮาจั่งเก็บเอาอีกที ตอนนี้ปลาซิวมันย้ายที่ไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วพุ้น ยับยุบยับอยู่พุ้น มันอยู่ข้างหลังก็แบบนี้
นี่นะ
ตักขี้เหยื่อขึ้นก่อนก็ได้
ขาว
ปลาขาวบ่
ขาวใหญ่
ซั่นบ่าวเคน ตักมาเทบ่ สาวติ๊กสิเลือกอยู่ข้างหลังพี้ บ่แห้งซ้ำเนาะ บัดนี้นกมากินแล้วบัดนี้ ชึบชึบ จักสิตักไปทางใดจ้ะ น้ำหลายอีหลี ตอนแรกนึกว่าน้ำสิบ่หลาย เพียงหัวเข่าลงมา เพียงหน้าขาบัดนี้ ป้าบอกเคนหนึ่งปลามันโดดนั่นนะ นี่ ปลาซิว
ซิว
จัก4-5 มื้อค่อยมาเบิ่งใหม่เนาะ
แม่น
ปล่อยน้ำลงอีกใส่เบิ่ง
เต็มเลยข้างล่าง
นี่เด้เป็นหยังเดี๋ยวไปเลือกเอา เทใส่ถังเลย ปลาซิวลอยคออยู่ค่ะ
เปลี่ยนกันครับพี่น้อง สาวติ๊กสอนมั่ง
ซิว
สาวติ๊กล้วน
เต็มเลย นี่นะ แม่บาดใดจ้ะ ซิวซิว
ซิวหลายอยู่
ทั้งน้อยทั้งใหญ่เลยจ้ะ
สอนไปก่อนอีกสัก2-3 วันมาดูอีกมาซะอีกเผื่อมีปลาหลงเหลือ
ปลาย่อง
บางทีมันก็ลงขี้ตมเนาะ
แม่
มีแต่ปลาซิวเนี่ยที่เพิ่นลอยหัว
ปลาย่อง ทันบ่บ่ทัน โอ้ทันทันทัน
ปลาขาวบ่
ปลาขาว
นี่ดิ ขาวใหญ่
ซิว หลายอยู่นี่ปลานี่
หลายเลยแหละ
มาสอนทางนี้มันก็ไปข้างหลัง
นี่ดิ ไล่มาข้างหลังหัวยุบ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 อยู่ในน้ำนี่
เดี๋ยวสติ๊ก สอนเอาเรื่อยๆ
นี่ ยุบยับยุบยับอยู่ หลายขนาด เราสอนเขากวนเนี่ยเพิ่นเริ่มลอยหัวเลยพี่น้อง
แม่น
ยุบยับเป็นทางอยู่ เฮ้ย ลึก
เดี๋ยวจะติ๊กกวนก่อนจ้ะให้เพิ่นงอมจักหน่อยก่อน
ช้อนขี้เหงื่อขึ้นมานำ
ตักขี้เหงื่อก่อน
ตักขี้เหงื่อให้บ่าวเคนเลือกอยู่ตรงนี้ เลือกออก หอยเหยเขาก็เลือกออก หอยแยกไว้ก่อน โอ้โห
ยัง ปลาดุก ปลาดุก ระวังเด้อ ระวังเด้อ
ตอดมือ น้ำแห้งนี่คือสิอันนั้นอยู่ที่นี่
สติ๊กว่า สติ๊กได้ปลาเข็งนำนี่เด้
นี่ปลาขาวใหญ่ เดี๋ยวตัวน้อยเขาค่อยกวาดลงเนาะ
จ้า
หอยนั่น
จะเขี่ยต่อปะ ติดปลาขึ้นมานำให้บ่าวเคนเลือก บ่ต้องสอนกันเนาะ
ลองเลือกอันนี้แหละ ใกล้ๆ น้ำนี่นะ เดี๋ยวค่อยๆ วักลง แยกหอยแยกปลาก่อน มีแต่ขี้เหงื่อ เลือกไปเรื่อยๆ ครับ กวาดขี้เหงื่อหรือขยะกิ่งเศษไม้ออกเรียบร้อยเลย มาส่อนอีกสักรอบ
จะหอย ไปแยกใส่ถุงต่างหาก ปลามันก็ฉลาดด้วยเนาะ <laughs> เอามาฝั่งนี้มันก็ไปฝั่งพุ้น
เมื่อดอก พอมันยังมีน้ำอยู่มันหลาย เดี๋ยวน้ำหน่อยกว่านี้เขาค่อยมาส่อนเพิ่นอีก ถ้านกบ่กินหมดก่อน
<laughs>
นกหลาย
โอ้ มันยัง ทันบ่ โอ้ ปลาขาวใหญ่ นี่เด้
ได้หลายอยู่ นี่โดดปลาซิวข้างๆ
ซิว ปลาซิวใหญ่เลยเด้ พอดีหมกเลยใส่ปลาก็ได้
ได้หมกหนึ่งอยู่นี่ นั่นน่ะ
นี่
โดดขึ้นมาอีกแล้ว
เชอรี่กับเชอรี่สีทองจ้ะพี่น้อง หอยนี่ค่ะ
เอาสิเอาไปเลี้ยงเบิ่งตัวน้อยๆ กัน โอเค ที่ทำบ่อลองเลี้ยง
มันไปฝั่งพุ้นเบิดแล้วบัดนี้
ไปฝั่งพุ้น เดี๋ยวสาวติ๊กส่อนไปเรื่อยๆ ก่อนครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน ได้หน่อยได้หลายส่ำใด ช้อนได้สักพักหนึ่งแล้วครับ ปลาก็ยังหลายคือเก่า เอาจังใดก็บ่หมดดอก มาดิ เพราะน้ำเพิ่นยังหลายเนาะ เฮาก็ได้ นี่ดิ
ได้ปลา
พออยากพอกินครับน้อง ได้หอยพร้อม หอยก็สิได้ไปเลี้ยงนำ หอยเชอรี่
สีทอง
มันจะมีสีทองด้วย บางตัวมันก็สีเหลืองเนาะ สีเหลืองกับสีทองต่างกันเด้อพี่น้องนี่ดิ
นี่ดิ
ถ้าสีทองนี่หัวมันจะเป็นสีนี่ สีเหลือง
สีเหลืองเลย จะไม่ดำ นี่ของแท้
แต่ถ้าเป็นหัวแบบนี้ก็เป็นหอยเชอรี่ธรรมดา นี่
เปลือกเหลืองก็บ่ได้ว่าสีทอง
เปลือกเหลืองคือกัน
ให้เบิ่งตรงหัวมันเนาะ ตรงเนื้อมัน
ผู้ใดว่าอยากรู้ว่าหอยเชอรี่สีทองเป็นแนวใดนี่ เปลือกเป็นสีทอง แล้วก็หัวก็เป็นสีทอง เป็นสีเหลืองแบบนี้ครับ
แต่ถ้าเป็นสีทองข้างในเป็นสี
สีดำ
ดำค่ะ บ่แม่นสีทองจ้ะ
มันจะมีอยู่ นี่ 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 สีเหลือง แต่ข้างในเป็นสีดำนี่บ่แม่นเด้อ
อันนี้สีทองเด้อ
นี่ หอยเชอรี่สีทอง
ไปคัดเอาอีกทีเนาะ
บ่าวเคนจะเอาไปคัดแล้วก็เลี้ยง ทดลองเลี้ยง ทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลองเบิ่งพี่น้อง นี่ หัวข้างในเป็นสีทองนำเด้อนี่ ข้างในขาวๆ เนี่ยเป็นแบบเนี้ย เป็นสีทองแบบนี้เลย
อันใดว่าสีทองก็เอาไปต้ม
เอาไปเลี้ยง แล้วขยายพันธุ์ หอยเชอรี่สีทองมันแซ่บพี่น้องว่ะ นี่แล้วก็ปลาของเรา ได้มุกหนึ่ง
สาวติ๊กค่อยมือเลือกเอาอยู่เฮือนอีกทีเนาะ
ได้มุกหนึ่ง มุกใหญ่ๆ ได้แหละ
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวน้ำลงค่อยมาใหม่ บ่ไหวพี่น้อง ปาดสองล็อกสามล็อกน้ำยังบ่แห้งอยู่ แต่ก็ได้พออยากพอกินครับ
เห็นปะ เห็นปะ
เห็นปลาลอยปะ ปลามันเริ่มงอม บ่ทัน
บ่ทัน ปลาขาวใหญ่ถึง 2 นิ้วนี่ล่ะ
นั่นคือบ่ทัน
ไป เมือแต่บัดนี้
เมืออีกจ้ะ อีกกินครับ เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า